สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีเพื่อนชาว YouTube ครับ ก็คลิปนี้จะพามาดูเอ่อช่าง นี่ครับ วางเกียร์ ทำแท่นเครื่องครับ นี่ก็ ก็สำคัญนะครับ เพราะว่าเอ่อเริ่มทำรถอีแตนก็ต้อง วางเกียร์ให้ในตำแหน่งให้ได้ศูนย์ครับ ก็ เอฟ ซี ที่อยากจะ ทำรถอีแตนใช้เองครับ ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางครับผม นี่ฮะ อ่านี่ครับแท่นเกียร์ นี่ช่างกำลังเชื่อมอยู่ เนี่ยมันจะมีไอ้อะไรอะ ไอ้ที่ถ้ามันถ้ามันเป็นตอนที่เขาใส่เครื่องยนต์มันจะมีลูกยางอยู่ตรงนี้ เราวางแท่นเกียร์บนนั้นเลย แท่นเหล็กเนี่ย วางบนนั้นเลยแล้วก็วัดให้ดีกับ เกียร์ เพราะว่ามันถ้าเราใส่ไฟวินไปมันจะพอดี มันจะพอดีเวลาเราใส่ไอ้แท่นเครื่องข้างหน้า เดี๋ยว หา หาตลับเมตรก่อน นี่เอาช่างเชื่อม ส่วนไอ้ช่องว่างๆที่ใกล้กับหัวหมูเกียร์นั้นก็ หากระดาษครับ หากระดาษมาวาดแบบแล้วเอาไปตัดเจาะครับ ใส่น็อตเกียร์ครับ ใส่ทุกตัวเลยครับสิบเอ็ดตัว ศูนย์กลางจาก หัวกับท้ายก็ดึงเชือกครับ นี่ฮะ เสาหน้า สามสิบสามเซน โอ้นี่ฮะตัวเกียร์ตัวนี้ใส่ฝาปิดด้วย ใส่ฝาปิดกันน้ำเข้าปลายวินนะเนี่ย วินแปดนิ้วครับนี่ เนี่ยไอ้วินที่ใช้มันเป็นเกลียวอย่างนี้เลย หมุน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 เข้าไปเลยมันไม่มีปีนล็อกครับ แล้วเอาไอ้ ใส่เข้าไป เนี่ย เนี่ยใส่เข้าไปครับ ใส่แล้วเจาะข้างหน้าเนี่ย เจาะรูใส่น็อต นี่ล็อกไว้แน่น แจ๋ว กี่เซน เนี่ยก็วัดนี่เนี่ย ห้าสิบห้า ห้าสิบห้า ตัวนี้แหละ ตัวนี้ยี่สิบ ยี่สิบเซนเองเหรอ โอ้เสียงดูคติ โอ้นานๆออกงานที โอ้ไม่ใช่ไปออกงานนานๆออกสตาร์ทที <laughs> เนี่ย จากตรงนี้ สูงมาตรงนี้ยี่สิบเซนครับ เนี่ยดูไว้ ยี่สิบเซน แล้วก็เอาเกียร์วาง เอาเกียร์วางแล้วมันจะพอดีครับใส่ไฟเป็นงานข้างหน้า ใส่แท่นแท่นเครื่องตัวนี้หน้าเอ่อใช้เหล็กหน้าเซนะครับ เหล็กสี่นิ้วอ่ะ เดี๋ยวไปดูกระบะ โอ้ใช่เลย สามสิบ ตัวนี้ สามสิบสี่ครึ่ง ข้างหน้าสามสิบสี่ครึ่งครับ โอ้บางทีมันก็ไม่เท่ากันครับ ดูข้างหลังครับ ข้างหลังสิบสามสิบสามเซน เนี่ยสิบสามเซนครับ ก็ใส่เสาหน้าเสาหลังก็ ตรงกลางก็ซอยเอาครับ กระบะยาวสามเมตรครับเนี่ย กระบะยาวสามเมตรก็กว้างหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดห้าครับ กว้างหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ส่วนในเพลาศูนย์เพลาหลังกับเกียร์น่ะ ดึงเชือกให้มันตรงนะครับไม่งั้นมันจะเหวี่ยงแน่นอนครับ ไม่งั้นเพลากลางมันจะเหวี่ยงฮะ เนี่ย ได้เกียร์ได้กระบะ ส่วนอย่างอื่นก็เราทำเองครับเราอยากได้แบบไหนเราก็จัดเองเลยครับ อย่างเช่นบางโครงบางโคลนอะไรแบบนี้ อยากได้แบบไหนเราก็ทำแบบนั้นเลยครับ ขอให้ได้กระบะกับ เกียร์เนี่ย นอกนั้นเราก็จัดเองเลยครับพวกที่ลงที่นั่งอะไรเงี้ย เอายึดตัวไหนอีกตัวบ่ ยึดเหล็กฉากอีกตัว นั่นครับ ตรงช่องว่างนั้นก็เอากระดาษมาเป็นแบบ เป็นแบบแล้วก็ไปตัดเจาะรูครับ เชือก ส่วนตัวนี้ก็เช็ดสีล้างแล้วครับ คือของเอ่อไมตี้เอ็กครับตัวนี้ นี่มีหัวเหมือนกันเลยครับ เนี่ย หัวใส่ลูกยางกันสะเทือนของเครื่องเนี่ย ใส่ แท่นเกียร์ตรงนี้เลยแล้วก็แท่นเครื่อง มันจะพอดีครับที่วัดให้ดูอะ ก็มี เอฟ ซี ถามว่ามีอีแตนเครื่องยนต์ไหมเนี่ยเครื่องยนต์ ตัวนี้ อีแตนเครื่องยนต์ดำ รอนะครับ ได้กระบะแล้วไม่ได้ทำจงอาง เดี๋ยวใส่ไอ้ เอ่อถังน้ำมันนั่นน่ะ ถังน้ำมันไฮดรอลิกก็ยกดำได้แล้ว ไม่รู้จะได้ยินเสียงหรือเปล่าเนาะช่างทำงาน ทำงานอยู่เนาะ คันนี้สวย ก็สวยทุกคันนั่นแหละเนาะ แล้วอะไรต่อ ฮะ
ไปเชื่อมฝั่งนู้น
เชื่อมฝั่งไหน อ๋อ เอาทำไมไอ้ตัวนี้มันไม่เสมอ
ใช่ ระดับมันได้
มันเป็นอย่างนี้ทุกคันเลยเหรอ อ๋อ
เป็น
อ๋อใส่ไอ้ไอ้ใส่ไอ้กระจังไฟตรงนี้ ข้างหน้า
ทุกคัน
โน่นนี่ฮะ กันชนก็พายตัว พายตัวเชสซีนี่ลงนิดหน่อยอ่ะ นี่ นี่ฮะ พาลงไว้ ให้ได้ประมาณนี้ แล้วก็จะเอาไอ้ กระจังไฟหน้าเนี่ยใส่ตรงนี้ ใส่ตรงนี้ ใส่ตรงนี้ ใส่ตรงนี้แล้วก็ยันให้เรียบร้อยครับแข็งแรง ลากมา โอ้ยวุ่นวายแต่เช้าเลย วุ่นวายแต่เช้าเลยวุ่นวาย ชันทุย <laughs> ชันชันแน่นอน <laughs> เกี่ยว
ยอ
โอ้ ไอ้ตู้เชื่อมเนี่ยของใครของมันน่ะ รถใครรถมันน่ะห้าม ห้ามใช้ของใครเออเอาออกไม่ใช่ของเราเอาออก นี่ใส่ power ไหมเนี่ยไม่ใส่ ไม่รู้จะใส่ power หรือเปล่าครับ ของเดิมเป็นของ power power ถ้าใส่ power ก็เอาตัวนี้ซื้อมาเปลี่ยนนะ โอเคครับประมาณนี้ครับฝากกดติดตามเลยสวัสดีครับ